สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ พี่ๆขาเก็บมาแจกส่วนลดโปรโมชั่น เฉพาะคลิปนี้เท่านั้นค่ะพี่ๆวันนี้มีส่วนลดโปรโมชั่น NISSAN SYLPHY อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ วันนี้ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเป็นตัว NISSAN SYLPHY หนึ่งจุดหก คันนี้ลูกค้า ราคาดีราคาพิเศษเลยจากราคานับป้ายอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คลิปวิดีโอนี้เหลือพิเศษเลยนะ อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือว่ายกหูสายตรงมาหาเกตนะคะ ที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด ค่ะ คันนี้ผ่อนเพียงแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะ ตลอดอายุสัญญาเลย จองจัดไฟแนนซ์กับเกตอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทเช่นเคยค่ะ สนใจนะคะ ยกหูสายตรงมาหาเกตตาม contact ด้านล่างนี้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ มาลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยดีกว่าสำหรับเจ้า NISSAN SYLPHY คันนี้ได้เป็นตัว หนึ่งจุดหก รุ่นตัว E นะคะ มาในรุ่นสองของตัวปี สองพันสิบสอง ตัวเกียร์ออโต้รถบ้านมือเดียวค่ะ ไฟด้านหน้าของเขาไม่มีรอยแตกรอยร้าวคราบเหลืองฝังลึกนะคะ และที่สำคัญคันนี้ได้ส่วนลดเยอะมากๆลูกค้าขาอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทกันเลย วันนี้คุ้มค่าคุ้มราคากันอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ ทีมช่างมีการตรวจเช็คให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานภาษีพรบอัปเดตเป็นตัว สองห้าหกแปด แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันค่ะ เครื่องยนต์ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร ใช้เชื้อเพลิงเป็นตัวเบนซินนะคะล้วนๆเลย ไม่เคยติดตั้งแก๊สไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ไม่เคยจมน้ำไม่เคยตัดต่อย้อมแมวมาก่อนอย่างแน่นอนค่ะ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ทุกอย่างเนี่ยอยู่ครบหมดเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะ เก็บบอกเลยว่ารีบด่วนแคปหน้าจอนะคะ ทักไลน์แอด Official ได้เลยที่ แอท ไซน์ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ ค่ะ อย่าลืมแอดด้านหน้ากันด้วยนะคะสำหรับตัวรุ่นนี้ค่ะได้เป็นตัวล้อแม็กเดิมนะ จากโรงงานมาเลย เป็นตัวรุ่นที่มาพร้อมกับตัวระบบดิสเบรกสี่ล้อ ในส่วนของตัวสเปคขอบแม็กนะคะ เป็นตัว สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ หนึ่งหก ค่ะ แม็กสี่วงสี่เส้นไม่คดไม่ดุ้งได้เป็นตัวล้อแม็กเดิมลายเดิมจากโรงงานนะคะ ในส่วนของตัวภายในเนี่ยคันนี้จะได้เป็นตัวภายในโทนสีเบจเป็นตัวเบาะหนังทุกแถวตอนร่องรอยการใช้งานเนี่ยถือว่าผ่านการใช้งานมันน้อยมากๆเลย โครงสร้างรถยนต์นะคะ ไม่มีการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอกใดๆไม่มีการเกิดอุบัติเหตุมาก่อนอย่างแน่นอนค่ะไล่ขึ้นไปด้านบนนะคะรอยเม็ดอาร์คยางขอบประตูไม่มีอาการเสื่อมสภาพเช่นเดียวกันซีลซอกน็อตด้านข้างประตูต่างๆ ก็เหมือนกันนะคะ ไม่มีการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอกใดๆค่ะ ในส่วนของตัวภายในนะคะคันนี้จะตกแต่งเป็นตัวสี two-tone นะคะคอนโซลเนี่ยน้ำตาลกับเทากันแบบนี้ค่ะคุณพี่ค่ะสีเบจสีเทากันแบบนี้เนาะสีสวยๆ clean ๆเลย มีแอร์แบ็กให้คู่หน้านะคะ และในส่วนของตัวฟังก์ชันออปชั่นค่ะ เครื่องเล่นได้เป็นตัวเครื่องเล่นบล็อกเดิมจากโรงงาน สามารถเล่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ได้ค่ะลูกค้าค่ะมาพร้อมกับตัวจอแสดงผลในตำแหน่งนี้นะคะ สามารถใส่แผ่น ซี ดี ได้ค่ะ เครื่องเล่นเดิมๆโรงงานเลย แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์คันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ระบบออโต้เกียร์ออโต้ขับขี่ง่ายขับขี่สะดวกค่ะภายในกว้างๆแบบนี้เนาะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ด้วยนะ มีแอร์แบ็กให้คู่หน้า และในส่วนของตัวเลขไมล์คันนี้ค่ะไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเอง เฉลี่ยต่อปีถือว่ารถคันนี้ใช้งานมาน้อยมาก ภายในสูงๆโปร่งๆกว้างๆกันแบบนี้เบาะลูกค้าโอบรับสรีระได้ดีนะ อารมณ์เหมือนเก้าอี้นวดกันไปเลย ลุกนั่งสบายอย่างแน่นอน เกดขออนุญาตให้ดูราคาหน้าป้ายกันนิดนึงค่ะ ลูกค้าขา NISSAN SYLPHY วันนี้มีส่วนลดให้ถึง สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะลูกค้านะจากราคาหน้าป้าย สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คลิปวิดีโอนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ เป็นตัว NISSAN SYLPHY หนึ่งจุดหก รุ่นตัว E ปี สองพันสิบสอง รถบ้านมือเดียวสภาพดีเข้าสู่ทุกระยะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ คันนี้ค่างวดค่าตัวผ่อนเพียงแค่ประมาณ สี่พัน นิดๆเท่านั้นนะคะ ตลอดอายุสัญญาค่ะป่ะเราไปชมด้านหลังของตัวรถกันบ้าง ในส่วนของตัวด้านหลังของตัวรถนะคะ คุณพี่ขาบอกเลยว่ากว้างมากๆ กว้างเลยคันนี้ได้เป็นตัวรถเก๋งเน้นใช้งานกันเลยค่ะ ห้องเก็บสัมภาระกว้างใหญ่กันแบบนี้ สามารถบรรทุกข้าวของได้มาพร้อมกับตัวถาดรองท้ายตรงรุ่นเข้าซีลเข้าซอกเข้าแก้มเรียบร้อยค่ะรอยเม็ดอาร์คด้านท้ายชัดเจนเดิมจากโรงงานนะคะน็อตฝาท้ายคันนี้ก็ไม่มีการไขใด ฝาท้ายเป็นตัวฝาท้ายเดิมจากโรงงานนะพี่ๆนะ ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีชำรุดค่ะ ในส่วนของตัวสีนี้นะคะ จะลงเล่มเป็นตัวสีเทานะคะ เดิมๆหน้า สิบแปด สวยไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน เลขเครื่องเลขถังเดิมๆนะคะ เลขคาซีเดิมจากโรงงานหมดเลย ในส่วนของตัวโครงสร้างรถยนต์ฝั่งขวามือรอยเม็ดอาร์นะคะ ก็เหมือนซ้ายมือแน่นอนนี่ ซ้ายมือเหมือนกันเลยลูกค้าขารอยเม็ดอาร์ชัดเจนเดิมจากโรงงาน และคันนี้มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้าแบบรอบคันนะกระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยค่ะสี่บานประตู ฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้พวกกระจกมองข้างก็สามารถปรับมุมมองแบบไฟฟ้าได้นะคะ มีตัวพับเก็บไฟฟ้าให้ด้วยเช่นเดียวกัน ในส่วนของตัวรุ่นนี้โฉมนี้นะคะ คุณพี่ขากระจกมองข้างมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวในตัวกุญแจเป็นตัวกุญแจคีย์เดทแบบนี้ วันนี้คลิปนี้นะคะ NISSAN SYLPHY ส่วนลดอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทรีบด่วนค่ะ เป็นตัวสเปคเครื่อง หนึ่งจุดหก รุ่นตัว E นะคะ ปี สองพันสิบสอง รถบ้านมือเดียวราคาถูกมากๆสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือว่ายกหูสายตรงมาหาเกตค่ะ ที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หกสี่ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ ทาง ไลน์ แอด Official ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ที เอส ไอ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดด้านหน้านะคะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้ค่ะพี่ๆคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยค่ะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ